สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Moon Moey นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำไข่ไดโนเสาร์จากอัญชันกันค่ะ เย่เรามาเก็บกันเลย น่ารักมาก แมวเก็บอัญชันช่วยไหม
ขวัญเงินยิ้มหน่อย เออ
ขวัญเงินยิ้มอย่างนี้
เออ <laughs> ยิ้มแบบเต็มใจมาก
พอแล้วลองกดดูก่อน ว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่า
น้ำขึ้น
นี่ทุกคนดู นี่ไงเราใส่น้ำเยอะก็แบบมันไม่ใส่น้ำน้อยสิ เราจะไม่ใช่น้ำอันนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ดี
เฮ้ย
มันเห็นที่ไหนเนี่ย คน ทุกคนเห็นไข่ฟองเล็กไหม อันนี้เราจะให้เชฟขวัญเงินกิน นี่ จากนั้นเราจะทำไงต่อคะตะกร้อนเราก็ทุบไงล่ะ โอเค ปรากฏอันนี้มีตัวไก่ทำไงเนี่ย เทกันเลย เป็นไง แซ่บ
กินได้ไหม
ฉันไม่รู้ ถ้ามันไม่สุกทำไง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่สุกก็กิน สุกก็กิน
อร่อยเลย โอเค ก็จะมาดูไข่กันเลยค่ะทุกคน ถ้าไข่มันไม่สุกโทษพี่เนยเด้อ พี่เนยอ่ะเป็นคนบอกว่าอยู่หอต้มแค่5 นาที
<laughs> อยู่หอนฟองเล็กอ่ะ ติดเปล่า
ติด
ว้าว
แต่หนูแกะผิดพลาดไปสักนิดสักหน่อย เอาเถอะ อุ้ยดูดิ เชฟขวัญเงินมานี่เร็ว คนเราจะมากินไข่ไดโนเสาร์กันตรงนี้แหละ
กินไหมขวัญเงิน
มาเร็ว
ไปกินตัวอาหารกันปะ
โอเค
จับ
โอเค เราก็จะมาชิมกันนะคะทุกคนขวัญเงินกินไหม
จิ้ม
ทุกคนเรามีอะไรจะบอกขวัญเงินเอาแขนมานี่ดิ จิ้งจกติดแขนขวัญเงิน
นะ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 
จิ้งจกติดแขน
<laughs>
ขวัญเงินยิ้มให้กล้องดูหน่อย
จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
ไดโนเสาร์ยิ้มให้กล้องดูหน่อย ยิ้มแบบเนี้ย ต้องยิ้มแบบ
<laughs> มามา
โอเคเรามารีวิวของกันค่ะ
มาชิมกันดีกว่า
เราจะดูกันนะคะว่าข้างในมันสุกหรือไม่เรามาดูกันค่ะเงี้ยวไม่ได้เอาส้อมมาไม่เป็นไรหรอกใช้มือก็ได้
ว้า
อ้าวสวย
ว
เดี๋ยวมวยสีส้มเดี๋ยวคุณจะมีอะไรคุณจะเอาเพื่อนมาตักนะ
เอากระเทียมหนึ่ง
บ๊ายบาย
อร่อย ให้เชฟขอเงินชิมดีกว่า
เอ้ยหนูจะเอาไข่ได้แถมให้
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ใส่น้ำจิ้มไหม
เดี๋ยว
<laughs>
ทุกคนเราให้ดูความผิดพลาดนะคะ
สรุปมันน่ากินไหมเนี่ย
เลย ให้กินแล้ว
<laughs> อืม
น้ำ
มันเค็มอ่ะ
น้
<laughs> ใส่เยอะๆใส่น้ำจิ้มเยอะไปหน่อย นะ
ำ น้ำจ๋า
โอเควันนี้ Moon Moey ก็ ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
ยาย
<laughs>
ยาย